ในมุมตัวเองเนี่ยอาจจะ คือไป work ในเชิงนโยบายเนี่ยอาจจะไม่ได้ครับแต่ว่า เราสามารถที่จะ ทำให้เขาเรียกอะไร System 1 System 2อ่ะมัน effective มากครับเพราะว่าเราเห็นเลยว่าชีวิตมนุษย์จริงๆมันตัดสินใจจากสัญชาตญาณจากอารมณ์ความรู้สึกเสียเป็นส่วนมากอะครับแล้วก็มันทำให้เราตระหนักได้เลยว่าเฮ้ยจริงๆการออกแบบนโยบายหรือแม้กระทั่งการออกแบบอะไรบางอย่างในชีวิตนะครับคือถ้าหากมันยากมันใช้ rationale เยอะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ effective ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราควรจะเข้าใจและยอมรับมันได้แล้วเพราะเราเผชิญกับสิ่งนี้มาตลอดทั้งชีวิตเราควรจะกลับมามองมันได้ใหม่แล้วว่าเฮ้ยจริงๆทำยังไงให้มันง่ายและทุกคนทำตามได้โดยที่ ไปสะดวกสะดวกแล้วมันก็มีจริยธรรมมากเพียงพอในการที่จะทำให้สังคมมันอยู่ด้วยกันได้อันนี้มันเป็นจุดที่เราควรจะหันกลับมามองได้แล้วว่าเออตรงนี้มันสำคัญแล้วก็ มันควรจะเอาไปใช้จริงๆสักทีครับ
ใช่ค่ะการที่มาเวิร์กช็อปวันนี้นะคะสิ่งที่ได้กลับไปเนี่ยหนึ่งเลยคือความรู้ใหม่จริงๆค่ะในเรื่องของด้านของเศรษฐศาสตร์และพฤติกรรม ว่ามันสามารถที่จะมาออกแบบเพื่อการพัฒนาทางด้านสังคมในประเด็นต่างๆ ได้ยังไงนะคะแต่สิ่งที่มาแล้วมันได้จริงๆเลยเนี่ยคือทำให้เรารู้ว่าคนที่มาเข้าร่วมงาน การที่มีsession ในการแบ่งปันในการพูดคุยในการระดมสมองอะค่ะทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วความเท่าเทียมกับความเข้าใจทางด้านเรื่องเพศอะมันแคบนะมันแคบมากเลยกับตัวเราเองเนี่ยพอเราได้ฟังคนอื่นพูดอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าโอเคกับสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยมันเปิดโลกยังไงความเข้าใจของคนอื่นความเข้าใจของเราในมิติทางด้านนี้ค่ะมันยังไม่ได้ขยายไปถึงไหนเลยการเปลี่ยนแปลงมันยังไม่ได้เกิดขึ้นสักเท่าไหร่ฉะนั้นในการที่จะทำเอาเรื่องของทักษะหรือว่าเครื่องมือที่ได้เรียนรู้วันนี้มันเอามากับตัวเองได้แล้วก็สามารถที่จะเอาไป adapt กับการทำงานการปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าการทำงานในเรื่องของการออกแบบที่อยากที่จะฟังคนอื่นๆในการพูดประเด็นทางด้านนี้คนอื่นๆความคิดเห็นของเขาด้วยความที่ว่าในกลุ่มอะค่ะมีทั้งเด็กมัธยมมีทั้งพี่ที่ทำงานกับองค์กรสหประชาชาติ ความรู้ความประสบการณ์การแบ่งปันมันทำให้เรารู้สึกว่าสังคมไทยยังต้องการอะไรแบบนี้นะคะต้องการพื้นที่ที่จะมาบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คุณฟังสิ่งที่คุณคิดอ่ะมันก็ไม่ใช่ ตัวตัดสินไปซะหมดทุกอย่างมันมีอะไรที่สามารถพัฒนาได้อีกมีส่วนร่วมได้อีกค่ะ
ก็คือแนวคิดเรื่องเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมเนี่ยมันกำลังมากำลังมีหลายคนพูดถึง แต่ว่าการที่จะเข้าใจเรื่องนี้จริงๆอ่ะมันต้องอาศัยคนที่เขาเข้าใจจริงซึ่ง เวิร์กช็อปเนี้ยทำให้เข้าใจเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมและการนำมาใช้จริงได้อย่างชัดเจนมากว่าการที่เราจะออกแบบนโยบายออกแบบกระบวนการที่เข้าไปแก้ปัญหาจริงๆเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้าง มันไม่ใช่แค่การว่าสร้าง policy หรือสร้าง กระบวนการเครื่องมืออะไรลงไป บอกเขาตรงๆ แต่มันคือการทำยังไงให้เขาสามารถ จัดการเข้าใจถึงปัญหาได้เอง แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ได้จากเวิร์กช็อปนี้คือคำว่าการที่เราใช้เครื่องมือเนี่ยครับในการหา unconscious bias สิ่งที่ เป็น bias สิ่งที่เป็นอคติแต่เราไม่เคยรู้มาก่อน แล้วเครื่องมือเนี่ยมีประโยชน์มากในการที่เอาเนี้ยมาตีแผ่แล้วเราจะได้รู้ว่าเรากำลังแก้ปัญหาอะไร แล้วก็จะได้แก้ได้ถูกทางครับ